I know you'll miss me when I'm gone. You'll miss me when I.
โอ้โหแล้วด่านโล่งด้วย ยอด น่าอยู่แถวนู้น กระทืบไม้ไปด้วยเลย อ้าว แล้วกูง้างซัดเลย เดินมาให้กูเจอซะงั้นเนาะ เห็นอีกคนตรงนู้น ไอ้ห่าแล้ววิ่งเข้ามาเทพ วิ่งทะลุเหรอ คนรอพับนะ มีอุ้มนก อันนี้มีอุ้มนก เขาตัวลงเบ็ดเม้นเลย อยู่ใกล้ ก็ยังไม่ใช้ก็ได้สาวๆไม่ต้องรีบร้อน เดี๋ยวค่อยชาร์จแน่ชาร์จหลอกชาร์จหลอกเดี๋ยวไปชาร์จหลอก โอ้ย แล้วเขาเจ็บกันทุกคน หิวแล้ว ต้องหิวเท่านั้น ที่จะช่วยชีวิตเจ้าได้ อยู่แถวนี้กันหมดเลย เอ๊ะ มีคนไปช่วยครับ ก็โดนฟรีทีหนึ่งไงเพื่อนนะดู ก็โดนฟรีทีหนึ่งไงก็โดนตัดมาหนึ่งเลยตัดหนึ่ง ก็รักเพื่อนใช่ปะล่ะก็รักเพื่อนเออก็รู้แหละ ไอ้นี่มีอุ้มนกแล้วกูง้างซัดเลยนี่ ซัดแล้วทิ้งครับซัดแล้วทิ้ง ไม่เข็ดไม่จำนะมึงนะ ช็อตโดน ก็ต้องรีบโดดข้ามไม่งั้นโดนเอ้าไอ้ยังมีตายยากอีก ก็ช็อตโดนก็ช็อตโดนไงก็ช็อตโดนไง ก็ช็อตโดนอีกแล้วไง เฮ้ย ไปอะปุ๊บไม่มีกูซัดเลยนี่ไม่มีกูซัดเลยนี่ ไม่เห็นละ ครับ สวยมาเทปมาละ เฮ้ย สเต็ปหมุนเหรอ เฮ้ย อ่าเล่นเยอะเล่นเยอะเหรอเล่นเยอะเหรอ เอาว่ะสเต็ปหมุนว่ะ เอาไม่ทันได้ไงวะ ไม่ถึงเอาถึงวะ ไม่ถึง กระตุยอะ เพื่อนมันมาตัดบัตรลัดให้อะสวยเลย อยากตายแทนเพื่อนก็ไม่บอก ตัดไปแล้วหนึ่ง ก็กูช็อตโดนกูรู้กูช็อตโดนเพื่อน มุมแบบนี้มันเดาไม่ยากว่ะ บีบมาเล่นแมทเทพเลย โดนไง ก็แล้วมันโดนไงเพื่อนก็ ก็คือแล้วมันโดนไงเพื่อน นั่นแน่มีคนจะฉีกไปดึงเหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งมีไหล แล้วแม่งโดดทันได้ไงวะ แต่รอบนี้มันโดนกูละมึง เต่าขาวอะอยู่ใกล้ไหมนะ ว้าไม่ใกล้เลย โอเคเดี๋ยวกำลังฮิวกันอยู่ ฮิวอยู่หลังบ้านเหรอ ก็มาเดาทางง่ายไกลเกินไปไงเพื่อนยากมาเดางานเราทางทางงานที่ทางเออ แล้วไม่ต้องกลัวเรามีการมาเจอมันปั่นเสร็จแล้วก็โดนเราอยู่ดี หาเครื่องก่อนเครื่องไหนปั่นได้เยอะเราจะทืบเครื่องนั้น โอ้โหเครื่องนั้นเลยเหรอ ช็อตไม่โดนได้ไงวะ โดนเอ้าไม่โดนว่ะ ไม่กระทืบด้วยกูจะล่อมึงให้ดูเพื่อน แล้วลายนี่มึงโดนกูไหมเพื่อนอ้าวตายยากสวย ก็ได้แค่ตายยากแค่นั้นแหละ หมดมุก เฮ้ย ต้องจับตัวยากที่หายเลยเฮียเนี่ย ล้มไป แล้วกูเจอตำแหน่งสุดท้ายแล้วด้วย จะโผล่มาดีไหม ไม่โผล่มาดีๆเหรอฮะไม่โผล่มาดีๆเหรอ ต้องใช้กำลังเหรอ เฮ้ย นี่มันหายไปไหนวะ อ้าว แล้วกรีดเฉยเลย นี่มันฉีกเนียนเหรอ ผมไม่รู้เรื่องเลยว่ามันฉีกเนียนเนี่ย ยิง ไล่ไปดึงกันนั่นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่หน้ามันรู้ว่ามันไม่ควรทำเช่นนี้กับกู ไปบ้านแบบไม่มีอีโก้ใช่บังคับพับไม้เลยตัวเนี้ย แล้วหลุมเปิดใกล้ เอออย่าดิ้นอย่าดิ้นพี่ไม่ชอบ อย่าดื้อเราจะได้ตายอย่างสงบ หลุมเปิดตรงหูกูเลย เล่นด้วยยาก ไอ้เพชรกับฉลาดนะใส่อุ้มนกมาเออ มันใส่อุ้มนกมาด้วย แล้วเรามีเปิดประตูยากไงประเด็น มันเลยเปิดประตูไม่ได้ครับเปิดประตูไม่ได้ครับ เปิดปุ๊บโดนเลย แปมจัดใช่มันแปมจัดเลย เมื่อกี้เม้มเลยนั่งเม้มเลยนะเมื่อกี้ทำนั่งเม้มเลยนะ นั่งเม้มเลยแบบ ไอสัตว์เลยสัตว์เลยสัตว์สัตว์เลยไม่โดนสักทีตอนแรกคิดว่าช็อตไม่โดนลืมไปเออลืมไปแม่งใส่อุ้มนกมา เลยเดินยัดแม่งเลย <laughs> เห็นไหมมันมีอุ้มนกก็ฉลาด ไอเวตะไลเนี่ยไอวิก โอ้แม่งเล่นเนียนโอ้แม่งเอาเนียนเลยเนี่ยมันเอาจะบิดเบือนอุ้มนก <laughs> กะว่าเกมนี้มึงไม่มีใครเจอกูแน่ นี่ไอไอมีไอไอกับไอนี่มีมีนี่อ่าปาดเปียวส่วนไอเคซารีน่ามีสปรินต์